สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะ
โอ้ย
วันนี้เราเราก็
บอยอุ้
วันนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นครศรีธรรมราชนะครับ มามาเที่ยวกับญาติญาตินะครับนี่ญาติญาติผมนะครับโอ้โหพระเจ้าช่วยกูด้วยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่สนุกมากนะครับ
นี่จะอยากไหม
ดูเหมือนเล่เลยพี่ก็ตึง
โอ้
แกไม่เจ็บบ้าค่ะตัวเดียว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นครศรีธรรมราชแล้วนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอ้โห นั่น นั่นรถตีบหรืออะไรวะนั่น <laughs> Hello Iron Man เย่จับมือจับมือ จับมือกับไอ้นั่นแมนหน่อยเออดี <laughs> โอ้นี่พี่ตอนะครับพี่ตอโอ้โหดูดูดิก้อนอย่างยัดกาดนะครับ ดูนั่นครับ ดูจระเข้นะครับ โอ้โห โหดมากครับหน้าตาน่ากลัวนะครับ ดูดิ หน้าตาน่ากลัวมาก แม่งน่ากลัวสุดๆ โหนกเงือกนะครับ สวยมากเลยครับ มันก็อยู่ที่กรงตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห นกเงือกเกินอันแล้วมันตายเร็วเกิน กรงของสุนัขจิ้งจอกอีกแล้วนะครับผม อาจจะไม่เห็นนะครับผม เพราะที่นี่มันมืดนิดนึง
ไหนบิ๊กไปเล่นซูเปอร์แมนไปด้วยแบ็คแมน
โอ้มีซุปเปอร์ฮีโร่กันเด้อ
โอ้โหเราเจอเราเจอลาเมนนะครับ ลาเมน <laughs> พีเตอร์เจอ เจอลาเมน ฮัลโหลลาเมนตรังกัน ดูดิแม่งมีตัวเดียวตั้งบึงอ่ะโอ้โหมีสองตัวครับ เซลฟี่กันสนุกสนาน เรากำลังจะไปดูตัวเฮ่กันนะครับ โอ้โหมันสวยมากโอ้ยังไม่เห็นดีนะโอ้โหมังกรโคโดโมะเออยังไม่ใช่
เยอะแยะ
นั่นมันตัวเฮ่นะครับตัวเฮ่
ตัวยะ
โทเฮ่นะครับไม่ใช่ตัวเหี้ยนะครับ น่ารักมาก พระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
กล้วยทอดจุบน้ำว้านะครับโอ้โห สวยจนจะร้องขอชีวิตโอ้โห เรามาดูมุมสูงสูงกันบ้างนะจ๊ะ ไม่มีตัวเฮ่อะไรเลย นั่นไม่ทราบว่าเต่าเหลืองหรือเปล่านะครับ อันเต่าเหลืองไหมอันกิน ถ้าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอ้ นั่นนั่นมันเต่าเหลืองนะจ๊ะดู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  มันเป็นเต่าบกนะครับ มันลงน้ำไม่ได้นะครับ หรือลงได้ก็ไม่รู้ <laughs> เท่าที่รู้มาตัวแบบนี้มันลงน้ำไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ มาดูกวางนี้กันบ้างนะจ๊ะ อีกัวน่า
ไปไปพวกนี้ก็ไปเมื่อวานไป
อีกัวน่าน่ารัก น่ารักมากนะจ๊ะ
เออมันกินอะไรกันนะ ไม่ตาย
ฮัลโหลอีกัวน่า
หวนแล้วหนูไม่ได้สีเดี๋ยว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอีกัวน่า น่ารักมาก ฮัลโหลอีกัวน่าโอ้ไม่ใจแล้ว เราไปกันต่อ ชวบชวบชวบโอเค โอ้โห ดูสินั่นน่ะน่ารัก นั่นเป็นวิวที่สวยมากนะครับ โอ้โหลิงกินน้ำแข็งได้ด้วย ฮัลโหลกวางฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นามิยาวตัวยักษ์ไป
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลลิง อ้าว ไม่มีลิง ฮะ ลิง สวัสดี สวัสดีลิง โอ้โห โอ้โห บาดมาก เนอะ
อะไรอะ อะไรพี่ซื้อมันนั่ง
น่ารัก โอ้โห น่ารักมาก ฮะ
มันทุกวันแล้วมันหนัก
มันน่ารักมาก โอ้โห เสียง
ก็เปิดไปได้ก็เก็บ
เสียงลิงโวยวนนะ
แค่นี้แค่นี้
เสียงลิงโวยวน ลิงกำลังโหยหวน
มันร้องอ่ะวิ่งเลย
เสียงลิงกำลังโหยหวนนะครับ น่ารักจังเลย
ดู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  นี่มา
ฮัลโหลลิง
ขอบิน นี่ข้ออะไร
เออแล้วแล้วปอกับเมเออแล้วปอกับเม อืมกลิ่นแรงมากนะครับ ที่นี่กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะจ๊ะ นั่นกรงอะไรอ่ะ
ไปเลยอู้ไปนี่กงงู
อยากดูโอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนะ อ้าว ตัวอะไรวะนั่น ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรนะครับแต่น้องปึ้งกำลังเซลฟี่อยู่นะ Well you done done งูเหลือม โอ้โหน่า เย้ Family Sky โอ้น่ารัก น่ารักมากเลยแลน โอ้น่ารักโอ้โหมีเป็นเป็นสัตว์ที่ผมชอบมากที่ผมโปรดปรานมากนะครับ Hello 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 I believe sky เย่ เย่หูเหลือมปะ บ่งล่าได้น้องอะหูเหลือมเป็น นั่นมันหูเหลือมไตนะครับเป็นหูเหลือม Hello Hello เดี๋ยวเราไปดูอะไรอื่นกันต่อนะครับ กรงตัวอะไรเนี่ย เมื่อก่อนน่าจะเป็นเสือนะครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็นเสือแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นตัวอะไร เมื่อก่อนน่าจะเป็นเสือนะครับแต่ตอนนี้มันไม่รู้มันไม่รู้เป็น
อย่าไปทางนั้นนะโอ้ลงนะ อย่าไปทางนั้นนะโอ้ลงนี่นี่ทาง นี่นี่แต่ว่าอย่าไปทาง
I can do it I can do it I can do it เราจะไปดูกันต่อโอเค
อย่าวันนี้นะ
เราจะไปดูกันต่อนะครับ
เดินเร็วเร็ว
เออ เราต้องรีบเดินสิเราเราจะไม่พลาดของดีนะจ๊ะ โอ้น้องก็เกือบดุดพลัดไปนะครับ เกือบดุเกือบดุ <laughs> เกือบสะดุดนะครับผม What's Apple What's Apple โอ้น่ารักจังเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ฮัลโหลคุณนาคนี่มันคือนาคทัวนาคนะครับเป็นสัตว์สงวนไทยด้วยนะครับผม โอ้น้องปึ้งกำลังเซลฟี่อีกแล้วโอ้ก็ชอบเซลฟี่นะครับดูดิโอ้น่ารัก ครับสวัสดีพี่ป้านาอาแม่สาวนามนพ่อคนไก่ไก่ทุกคนนะครับเออ <laughs> นาคมันมันมันสวยมากนะครับ กำลังเดินเข้าไปในอุโมงค์นะครับอุเป็นอุโมงค์ที่สวยมากเอ้าพี่เกตสวัสดีจ้า กำลังจะเดินไปที่ที่ต่อไปนะครับ ดูนะครับฮิปปี้เกตนะครับ